สวัสดีครับ พบกับ The Best ทีเด็ดบอลฮะวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปกันเลยแล้วกันนะเมื่อวานนี้ให้ไป 3 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับคู่มิดทิลแลนด์พบกับซินเคบอกนะคู่นี้เนี่ยให้อยู่รองทีมเยือนนะครับในเลทครึ่งลูกควบ1แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งควบ3นะครับจบไป 1-3 นะครับกินทั้งหน้าบอลแล้วก็สกอร์สูงนะส่วนคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับดันดาพบกับฟินฮามนะคู่นี้เนี่ยให้อยู่ต่ำเต็มเกมในเลท2ลูกครึ่งนะครับเสียดายมากเลยนะจบไป 3-0 นะครับตายตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะก็ถือว่าตายเต็มนะครับส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายนะครับเรดบูลซาบวกพบกับออสเตรียเวนนานะคู่นี้ให้อยู่ต่อเจ้าบ้านซาบวกในเลท1ลูกครึ่งนะครับจบไปที่ 3-0 ก็กินเต็มไปนะครับก็ถือว่า 3 คู่เนี่ยกิน 2 เสีย1นะจบกำไรอยู่นะครับส่วน VIP เมื่อคืนที่ให้ไปเนี่ยเป็นบอล รัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับเซนิตพบกับโซ เวียตอฟนะคู่นี้ให้อยู่ต่ำเต็มเกมในเลท3ลูกนะครับก็จบ 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยก็เสียวเหมือนกันนะลุ้นมากเลยนะเมื่อคืนนี้นะแต่ก็ยกไปนะครับเมื่อคืนนี้ VIP นะถือว่าจบกำไรอยู่นะครับสำหรับฟุตบอลทีเด็ดที่ให้ไปนะครับส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ภายในกลุ่มเนี่ย มีเซียนนะรูแปงทีเด็ดบอลนะครับป๋าเงี่ยมหรือว่าเดอะเบสนะครับแล้วก็มีป๋าเดฟให้ด้วยนะภายในกลุ่มก็พากันให้ทีเด็ดทั้งวันทั้งคืนเลยยังไงก็ฝากไปด้วยนะใครที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภายในกลุ่มเนี่ยมีฟุตบอลสล็อตหรือว่าบาคาร่านะมีครบเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะมีสมาชิกทั้งหมด345 คนนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาให้3คู่เหมือนเดิมนะครับ ไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลานะครับวันนี้บอลน่าจะเยอะนะ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับโบโดกิมพบกับ FK เจิร์ฟนะคู่นี้เนี่ยเตะในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโบโดกิมนะฮะต่อที่เลท2ลูกควบครึ่งนะครับไหลขึ้นมาจาก1ลูกครึ่งควบ2แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกครึ่งควบ4นะไหลขึ้นมาจาก3ลูกเลยนะครับถือว่าดูจากราคาเนี่ยกระโดดขึ้นมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวไปดูสถิติของแต่ละคู่กันเลยดีกว่านะครับ คู่นี้นะครับโอ้โหเจอกันล่าสุดก็ปี 2017 เลยนะครับเอาเป็นว่าไม่นับแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างโบโดกิมนะครับเก็บชัยไปได้ทั้งหมด7 นัดนะครับ เสมอไม่มีเลยนะแล้วก็แพ้ไป3นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับแต่ช่วง5 นัดหลังเนี่ยที่แพ้2นัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นการแพ้กับ ยูฟ่ามานะก็น่าจะคิดว่าฟอร์มไม่ดีนะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนนะฮะ10 นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้แค่1เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง7นัดเลยนะครับถือว่าแย่พอสมควรนะสำหรับทีมเยือนนะครับในวันนี้นะครับดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ยทีมอันดับ4ต่ออันดับ15ในเรท2ลูกควบเนี่ยแล้วก็ราคากระโดดขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คาดว่าวันนี้เนี่ยไม่น่าจะรอดนะสำหรับทีมเยือนนะ ให้อยู่ต่อเจ้าบ้านนะครับโบโดกิมในเลท2ลูกครึ่งนะครับคู่แรกนะส่วนคู่ที่2นะครับเป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับ มันโมพบกับซิริอุสนะคู่นี้เนี่ยเตะในเวลา2ทุ่มตรงนะฮะ เลทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างมันโมนะต่อที่เลท1ลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นมาจาก1ลูกควบครึ่งแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะไหลขึ้นมาจาก2ลูกครึ่งเลยนะครับ ไปดูผลงานของคู่นี้กันเลยดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันเป็นเจ้าบ้านมันโมที่เก็บชัยไปได้ทั้งหมด4นะครับเสมอไป1นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่า แพ้ทางอย่างชัดเจนนะสำหรับบอลคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านเลยดีกว่าเนาะ10นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยไปได้6เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นะครับเล่นในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะ แต่2นัดหลังสุดก็3นัดหลังสุดเนี่ย ตกรอบบอลถ้วยยูฟ่ามาด้วยนะก็ถือว่า น่าจะเต็มที่กับบอลลีกนะครับสำหรับทีมมันโม่นะส่วนทีมเยือนนะ10นัดหลังสุดเก็บชัยไปได้4เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป3นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าอยู่กลางๆนะสำหรับทีมอันดับ8นะครับในวันนี้นะทีมอันดับ5พบกับทีมอันดับ8แต้มห่างกันแค่6แต้มแล้วก็ต่อที่เลท1ลูกครึ่งเนี่ยคาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีอะไรที่แปลกๆนะครับ ก็คู่นี้นะครับให้อยู่สูงเต็มเกมในเลท3ลูกเลยแล้วกันนะคู่ที่2นะครับ คิดว่าวันนี้เนี่ยคู่นี้น่าจะจบสกอร์สูงนะ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นฟุตบอลลีกสวีเดนซุปเปอร์ลีกนะสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างเซนกัตเลนนะครับพบกับวินเตอร์ทูนะคู่นี้เนี่ยเตะ 1:30 เลยนะครับ ไปดูเลทคู่นี้กันเลยดีกว่าเนาะ คู่นี้นะครับเลทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างกันเลนนะครับต่อที่เลทครึ่งลูกนะไหลลงมาจากครึ่งลูกควบ1แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะครับ ไปดูสถิติคู่นี้กันเลยดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันเป็นเจ้าบ้านนะครับที่เก็บชัยไปได้3เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับถือว่าช่วง2นัดหลังเนี่ยยังไม่ชนะกันเลยนะ ก็มีเป็นทีมเยือนอย่างวินเตอร์ทูนะครับที่ถือว่า มีความเหนือกว่านะในการที่เจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ10นัดหลังสุดนะครับเก็บชัยไปได้แค่2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง6นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ดีเลยนะสำหรับฟอร์มทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนนะฮะ10นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด4เสมอไป5แล้วก็แพ้ไป1นะครับถือว่า ฟอร์มฤดูกาลนี้น่าจะมาดีนะสำหรับทีมวินเตอร์ทูนะครับ ในวันนี้เนี่ย ทีมอันดับ9ต่ออันดับ4เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นที่ชื่อชั้นแล้วก็ ชื่อชั้นแล้วก็ตัวนักเตะนะเพราะว่า Winter 2เนี่ยน่าจะเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นชั้นมานะครับ วันนี้เอาเป็นว่าวัดใจกันไปที่สกอร์ต่ำเต็มเกมใน rate 3 ลูกเลยแล้วกันนะคาดว่าวันนี้ไม่น่าจะยิงถึง 3 ลูกนะครับส่วนหน้าบอลเนี่ยขอให้ต่อเจ้าบ้านเซนกันเลนใน rate ครึ่งลูกแล้วกันเนาะ สรุปทีเด็ด 3 คู่ดีกว่านะครับเอาตรงๆชัวร์ๆเลยแล้วกันนะครับคู่แรกนะครับโบโดกิมพบกับเจิร์ฟนะคู่นี้เนี่ยให้ต่อโบโดกิมใน rate 2 ลูกครบครึ่งนะครับส่วนคู่ที่ 2 มันโม่พบกับซิริอุสคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมใน rate 3 ลูกนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเซนกันเลนพบกับวินเตอร์ทูคู่นี้เนี่ยให้อยู่ต่ำเต็มเกมใน rate 3 ลูกนะครับ3 คู่ 3 สไตล์นะวันนี้นะ ก่อนจะลากันไปฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Base ให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็ทักไลน์ The Base ตามที่ปักหมุดไปใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะภายในกลุ่มเนี่ยไม่ได้มีผมแค่คนเดียวที่นำนะครับก็ยังมีเซียนหลายท่านที่นำอยู่นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ